หลวงพ่อขอรับ ขอรับพระเจ้าขาของเราเนี่ย คือแม่ของลูกได้บวชชีที่วัดขณะนี้คุณแม่อายุ86 ปีแล้วลูกก็เลยเห็นว่าท่านชราภาพเลยรับเอามาอยู่ที่บ้านดีกว่าก็ให้แกทรงศีลทรงผ้า ทรงผ้าขาวๆอยู่อย่างนั้นแหละ ให้คนข้างบ้านบอกว่าชีต้องอยู่วัดชีอยู่บ้านไม่ได้เดี๋ยวศีลขาดผิดพระวินัยลูกไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็เลยเรียนถามหลวงพ่อว่าถ้าจะมาอยู่ที่บ้านเพื่อให้ลูกปฏิบัติจะได้ไหมเจ้าคะ
ดีกว่ายังอยู่วัดเลย ท่านแก่แล้วปฏิบัติท่านได้เป็นการสนองคุณท่าน
โอ
เขาทำถูกแล้วนะ
้ ครับครับ
ศีลไม่ขาดศีลไม่บกพร่อง
อ๋อ แล้วบางทีอยู่วัดบางทีเป็นภาระแก่ชีอื่นๆนะ
ใช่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 
คนอายุมากๆบวชไม่ดีนะ